สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าว แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะกลับมากันกับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันนั่นเองนะแล้วก็สอนสร้างบ้านในวันนี้นะคะบุ๋มจะทำการสอนในโหมดเอาชีวิตรอดด้วยเพื่อให้เห็นว่าบ้านที่บุ๋มไปสอนสร้างในวันนี้มันสามารถสร้างในโหมดนี้ได้จริงๆนะคะก็นี่เลยอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็มีตามด้านบนนี่เลยนะคะเดี๋ยวบุ๋มขอเอาลงมาก่อนโอเคก็จะมีประมาณนี้ซึ่งบุ๋มก็เตรียมไว้กันเกินนะคะเผื่อไม่พออะไรอย่างนี้นะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าขั้นแรกก็ต้องใช้เป็นบล็อกไม้เบิร์ชนะคะวางสูงขึ้นไปสี่บล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นก็ทุบพื้นไปค่ะสามบล็อกหนึ่ง สอง สามก็วางมา แล้วก็ฝั่งนี้หนึ่ง สอง สามปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็วางตรงนี้ขึ้นไปสี่บล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคแล้วก็วางเชื่อมกันค่ะ นี่เลยอ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะก็ให้เราใช้เป็นบล็อกไม้สปรูซเนี่ย วางข้างหน้าตรงนี้เลยสูงขึ้นไปห้าบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็เลี้ยวฟึบ ฟึบอ่ะแล้วก็วางลงค่ะ ปึ๊บก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้จากนั้นนะคะเราก็จะมาวางฝั่งนี้กันด้วยก็คือวางตรงนี้ขึ้นไปเลยนะหนึ่ง สอง สามแล้วก็ข้างๆกันอ่ะสูงขึ้นมาห้าบล็อกนะคะโอเคแล้วก็วางไปแบบนี้ ก็คือชึบชึบ ชึบชึบพี่จริงมันต้องเป็นสามเลยอะค่ะทุกคนอีกบล็อกหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค ก็ปิดมา แล้วก็วางไปค่ะ ชึบ ถึงตรงนี้อ่ะให้ดูให้มันตรงกันกับตรงนู้นนะคะต่อไปนะคะก็ให้เราวางแบบนี้ชึบแล้วก็วางลงปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าต่อไปก็ข้างๆกันนะคะก็คือเว้นหนึ่งบล็อกแล้วก็วาง ก็วางขึ้นไปชึบชึบชึบ วางเชื่อมอ่าโอเค แล้วก็วางไปเชื่อมมันกับข้างหน้าเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ อุ้ยเดี๋ยวนะบล็อกพอพอดีเลยทุกคนเวอร์มาก อีกอันนึงก็คือเดี๋ยวเรามาวางข้างหลัง อันนี้บุ๋มคิดว่าจะไม่พอซะอีกนะเนี่ย มาต่อไปนะคะ ใช้บล็อกไม้ birch เนี่ย วางข้างๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง ตรงนี้วางขึ้นไป อ่ะฮะ เดี๋ยวเราเอาไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วก็หนึ่ง แล้วตรงนี้ก็วางขึ้น ชึบ ชึบ โอเค ทุบพวกนี้ออกไปนะคะ ตรงนี้ก็สามารถวางปิดไปได้เลยเหมือนกันนะ โอ๊ย แป๊บนึง <laughs> ตอนนี้บุ๋มรู้สึกว่า มันไม่ค่อยไอ้นี่ อ่ะ ต้องวางดินขึ้นมา วางไปค่ะ ชึบชึบ แล้วก็วางเชื่อม วางเชื่อม โอเค ต่อไปก็จะเป็นด้านหลังฝั่งนี้เลยนะคะทุกคน ก็จะเริ่มวางตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็วางมาแบบนี้นะคะ นี่ให้มันเป็นลักษณะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมมาค่ะทุกคน ตัวนี้ก็วางลงมา อ่ะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วต่อไปทำยังไงต่อ เราต้องการเอาดินออกจากบริเวณนี้ให้หมดนะคะ ซึ่งบุ๋มคิดว่ามันอาจยุ่งยากนิดนึงก็เลยขออนุญาตคราฟเครื่องมือมาก่อน <laughs> แล้วไม่อยากจะกลับไปโหมดนั้นนะนะ ก็ขออยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดต่อไป แล้วก็ขุดพื้นไปเลยค่ะ ขุดไปเลย ขุดไปเลย ชึบ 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 โอเค แล้วเราก็วางพื้นไปค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ บุ๋มก็จะขอวางเป็นบล็อกไม้สีขาว เพราะว่ารู้สึกว่ามันเข้ากันดีนะคะทุกคน หรือว่าใครชอบบล็อกไม้โอ๊กธรรมดาก็วางไปได้เหมือนกันนะคะ โอเค วางให้เรียบร้อย แล้วก็เอาอันนี้ออก อือฮึ เป็นหน้าตาแบบนี้แล้ว ส่วนข้างบนนะคะ มีสองทางเลือกให้เราเลือกก็คือ เราสามารถวางด้วยบล็อกไม้อันนี้ให้เต็มไปเลยก็ได้นะคะ แต่บุ๋มไม่แน่ใจว่ามันจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวลองวางดูก่อน ถ้าไม่พอก็ใช้เป็นสแลบวางได้อีกนะคะ ก็วางอย่างนี้มาก่อน พอพอดีนะเนี่ยบุ๋มว่าเนี่ย โอเค อ่ะ พอด้วย โอเค ต่อไปนะคะ บุ๋มก็จะใช้เป็นแถบดอกไม้สปรูซนะคะ วางไปแบบนี้เลย อ่าฮะ ต่อด้วยแคมป์ไฟค่ะ ปึ๊บ จากนั้นก็ใช้อันนี้ดับไป ปึ๊บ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  เรียบร้อย ก็จะเป็นแบบนี้ ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลืออีกนิดๆหน่อยๆก็คือ เราจะใช้เป็นสแลบไม้เบิร์ชนะคะ วางรอบๆบ้าน ก็จะวางในลักษณะแบบนี้เลย คือเหตุผลที่วางก็ไม่มีอะไรมากค่ะ รู้สึกว่าวางแล้วมันได้ detail ที่สวยมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย วางรอบๆเลยค่ะ ชึบชึบ อืม อันนี้บุ๋มต้องเอาดินออกนิดนึงนะเนี่ย <laughs> ลืมไปเลย โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ โอ้โห ต้องมุดเข้ามากันเลย เดี๋ยวเอาต้นไม้ตรงนี้ออกเลยแล้วกัน มา น้องต้องหายไปแล้ว ปึ๊บ ก็วางเรียบร้อย แล้วก็ข้างหลังก็วางด้วยก็ดีนะคะ มันจะได้ยังดูเหมือนมีความเป็นไอ้นี่อยู่ <laughs> มีความแตกต่างกันอะไรอย่างนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาบ้านของเราออกมาประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ใช่รูปแบบบ้านที่แปลกใหม่สักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะว่าบุ๋มเคยสอนสร้างบ้านลักษณะนี้คล้ายๆกันเนี่ยไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่อยากจะกลับมาสร้างเพราะว่าแบบรู้สึกกลับมาชอบแนวนี้อีกครั้งอะค่ะ โอเค เรามาทำต่อดีกว่า ต่อไปเราก็จะมาทำเป็นทางเข้านะคะ ก็ใช้รั้ววางไปเลยสองบล็อกตรงนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง สอง วางสแลบค่ะ ชึบ ที่จริงมันต้องปิดตรงนี้ก่อนอะฮะ แล้วก็ปิด ปิด ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เหลือแค่วางกระจกสินะ เดี๋ยววางกระจกแผ่นก่อนเลยนะคะ นี่ใช้กระจกแผ่นมาวางให้เรียบร้อย ตรงนี้ ชึบชึบชึบ อือฮึ ต่อไปนะคะก็เป็นตรงนี้ แล้วก็ขอบขอบวางให้หมด ฟึบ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  โอเค แล้วก็ข้างบนเนี่ย ปิดไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเหลือไว้ใส่กระจกก็ได้เนาะ แต่บุ๋มควรจะปิดไปเลยเพราะว่า <laughs> ไม่มีกระจกบล็อกนะคะ โอเค ปิดไปเลย เรียบร้อย แต่ถ้าเราเปิดข้างบนอ่ะ มันก็จะช่วยเพิ่มแสงสว่างให้กับบ้านได้นะ ใช่ไหม เราเปิดไปสักสามช่องแล้วก็หาบล็อกกระจกมาวางก็ได้ เออ เดี๋ยวบุ๋มขอไปเอาบล็อกทรายนะคะ นิดนึง เอาสักประมาณสามบล็อก เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่าอีกแค่สามบล็อกใช่ปะมาเอาของเข้าไปตกแต่งกันเลยดีกว่านะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ อือฮึ การตกแต่งก็จะไม่ได้ตกแต่งยากมากมายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาเริ่มกันที่วางเตาเผาสองเตาแบบนี้ แล้วก็จะมี อ่ะ โต๊ะครับ แล้วก็บุ๋มจะวางเป็นสแลบนะคะ ตรงนี้ อือฮึ ส่วนข้างๆกันก็จะมีกล่องนิดหน่อย แล้วก็ข้างบนเนี่ยที่จริงบุ๋มต้องวางสิ่งนี้ไปนะคะ นั่นก็คือบาเรล เดี๋ยวทำมาสักสามอัน อ่ะฮะ แล้วก็วางบาเรลไป ปึ๊บ แบบนี้นะคะ แล้วก็วางสแลบ อืม แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็วางเหมือนกัน แล้วเราก็ใช้เป็นไฟนะคะ ที่เรามีนี่เลย แลนเทิร์น แปะไป ตรงนี้ก็แปะไปสองหลอด เดี๋ยวนะไม้บุ๋มหมดไปนิดนึงอ่ะทุกคน เดี๋ยวขอไปตัดไม้ขาวก่อนนะคะทุกคน โอเคกลับมาแล้วค่ะ เราก็ได้ไม้ขาวมาเรียบร้อย ที่บุ๋มจะวางก็คือจะวางบริเวณนี้นะคะ ขึ้นไปเลย ปึ๊บ แล้วก็วางแบบนี้อ่ะฮะ จากนั้นก็เลาะไม้ออก อืม แล้วก็จะได้เป็นอาณาเขตห้องอะไรอย่างนี้นะคะ อุ้ย บุ๋มลืมเอากระถางดอกไม้มาทุกคน โอเค เดี๋ยวค่อยวางแล้วกัน ก็จะวางไฟไป สักตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็วางไฟให้บ้านของเรามันสว่างขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ปล่อยน้องไว้แบบนี้แหละ แล้วเราก็วางกล่องเยอะๆตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราใช้กล่องที่มีอยู่ อ่ะ วางไปเลย ได้ประมาณสามชั้นเลยนะ แต่ว่าบุ๋มว่าไม่ค่อยสวย เดี๋ยวชั้นล่างเราเปลี่ยนใหม่นะคะ เพราะว่าชั้นล่างเดี๋ยวเอาเป็น เป็นบาเรลไปวางนะคะ นี่ เห็นไหมก็จะเป็นที่เก็บของในบ้านได้อีกอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ ลืมไปเลย <laughs> ว่าจะวางกระจกบล็อก เดี๋ยวเผาแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วระหว่างนี้ก็เดี๋ยววางตรงนี้ให้เรียบร้อย ประตูซึ่งประตูขอ อุ๊ย อีกบล็อกเดียวเท่านั้นนะทุกคนไม่พออ่ะ เดี๋ยวบุ๋มไปตัดไม้ขาวเพิ่ม เพราะว่าอยากได้ประตูไม้ขาวมากกว่า ได้ไม้ขาวมาแล้ว ได้มาเยอะกว่าที่คิดอีก <laughs> ที่จริงตั้งใจเอาแค่นิดเดียว จะได้มาทำประตูสีขาวให้มันตัดกับไม้สปรูซนะคะ นี่ โอ้เยี่ยมไปเลย ต่อไปก็อันนี้เผาเรียบร้อย เอามาวางค่ะ หนึ่ง สอง สาม บุ๋มลืมกินอาหารนะ ขอกินแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ก็เหลือแค่วางเตียงเรียบร้อย อ่ะ ก็ใช้มาวางกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะวางแนวนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าอยากนอนแล้วรู้สึกแบบมันมีความมองเห็นธรรมชาติก็วางแนวนี้นะคะ ก็จะแบบเห็นวิวไปด้วยอะไรอย่างนี้นะ โอเค มาต่อไปนะคะ บุ๋มขอกลับไปที่โหมด ครีเอทีฟ เหมือนเดิม เพราะว่ามีของที่ลืมเตรียมมานิดนึง ก็คือกระถางต้นไม้ นี่เลย แล้วก็จะวางไปสองอันแบบนี้พร้อมกับดอกไม้น่ารักน่ารักเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย แล้วก็อาจจะวางพรมบริเวณนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่น บุ๋มอาจจะวางเป็นพรมสีเทา ปิดไว้เป็นแบบบริเวณห้องนะ แล้วก็บริเวณนี้อาจจะวางเป็นพรมสีแบบอะไรที่มันดูเข้มๆเลยนะ โอเค บุ๋มจะวางเป็นแนวนี้ไป อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว เผลอไปทุบโต๊ะกลางบอกได้ยังไง อ่ะ แล้วก็อาจจะวางอะไรที่มันเป็น prop วางแล้วดูเหมือนมีอะไรนะคะทุกคน อย่างเช่นสิ่งนี้อ่าฮะ เหมือนแก้วน้ำ วางเค้กก็ได้นะ อืม ได้อยู่ เออ แล้วต่อไปฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเรายังไม่ยอมโอเคก็อาจจะวาง anvil ตกแต่ง บุ๋มจะวาง anvil บริเวณนี้อ่ะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นโต๊ะ enchant เนี่ย ก็แล้วแต่คนจะวางนะคะ ว่าจะวางตรงไหนเนาะ เราก็จะวางโต๊ะ enchant กับอันนี้ไปข้างๆกัน แต่ว่ามันไม่มีที่จะวางอะทุกคน ก็มีทางเดียวทุบลงไปเลย นี่เป็นไงล่ะ ได้เหมือนกัน อืม เรียบร้อย โอเค แล้วก็อย่าลืมวางเป็นแป้นเหยียบนิดนึง อือฮึเหลือแค่การตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะคะ บุ๋มก็จะตกแต่งไปเลย อ่ะ สมมุตินะ มันก็น่ารักอยู่นะทุกคนนะ <laughs> แล้วแต่คนจะชอบอะเนาะ นี่ แล้วก็อาจจะมีใบไม้รอบๆบ้านนิดนึง ก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็น อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ทุกคน นี่น้องวางไฟได้นะ ตรงนี้บุ๋มก็จะวางเป็นแบมโบไปนะคะ หรือว่าต้นไผ่ เพื่อเพิ่มความมีอะไรให้แก่บ้านเรา ปึ๊บปึ๊บอ่า เรียบร้อย อ้อมันบุ๋มลืมอย่างหนึ่งนะคะทุกคนก็คือวางสแลบไม้สปรูซตรงนี้ด้วย นี่ลืมไปเลยทุกคน หืม ขอโทษด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วค่ะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ